สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมทุเรียนที่ มีปัญหานะครับ อย่างต้นนี้นะฮะดูทรงนะครับดูทรงภายนอกเหมือนจะดีใช่ไหมฮะ แต่พอเราเข้าไปพิจารณาดูลึกๆแล้วเนี่ยสังเกตดูในทรงพุ่มนะฮะ เขาจะเหลืองเห็นไหมใบเขาจะเหลืองบางกิ่งอ่ะใบเขาก็สวยเห็นไหมฮะ แต่เขาจะเหลืองนะครับ แต่ที่ น่ากลัวนะครับคือ มีอาการกิ่งแห้งนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยครับเขาสลัดกิ่งทิ้ง เห็นไหมฮะ ถึงแม้มันจะเป็นกิ่งที่ชิดกันก็จริงนะครับแต่ว่า มันเสี่ยงมากเลยนะฮะเนี่ยมันแห้งแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยหักหมดเลย นะครับ ตามกิ่งไม่มีร่องรอยของเชื้อรานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ หักหมดเลยนะครับ แบบนี้นะฮะให้สันนิษฐานไว้นะครับว่า เนี่ยเห็นไหม3กิ่งนะครับ3กิ่งเขาสลัดทิ้งหมดเลยนะครับให้สันนิษฐานไปที่ระบบรากก่อนเลยนะฮะอันนี้เขาอาจจะเป็นตั้งแต่นานแล้วนะครับเพราะว่ากิ่งมันแห้งมากเลย นะครับเป็นมานานแล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะยัง เพิ่งเห็นนะครับ สภาพโดยรวมแล้วยังไม่มีการเดินยอดนะครับยังไม่มีการเดินยอดใบใหญ่ดีนะครับกลางดีตั้งชูชันดีนะครับ แต่ ไม่เขียวมากนะครับไม่เขียวมากแล้วก็กิ่ง เนี่ยจะค่อนข้าง นี่ฮะอ่อนแอนะครับอ่อนแอ นะครับ บางกิ่งก็มีกิ่งที่ไม่สวยนะครับดูแห้งนะครับแห้งก้าน นะครับ กิ่งประธานนะครับไม่สดชื่นนะฮะแล้วก็ เนี่ย เมล็ดข้าวสารตามข้อยังไม่เกิดนะครับแสดงว่าจะยังไม่แทงยอดนะครับ อันนี้ก็มีการเสริมขาเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนเม็ดนะครับที่ผมซื้อมาปลูก ซื้อเม็ดมาเพาะนะฮะ ได้กิ่งที่ดีแต่ว่าใบแย่มากเลยนะฮะแย่มาก ตัวนี้เป็นทั้งโคกเลยนะครับแล้วเป็นทั้งแถวเป็นทั้งแถวเลยเห็นไหมฮะ ต้นนู้นด้วย นี่ฮะต้นนี้ด้วยเหลืองด้วยกันทั้งหมดเลย นะครับเหลืองแบบอาการเดียวกันเลยนะครับทิ้งกิ่ง แห้งทิ้งกิ่งแล้วทั้งแถวเลยนะฮะ พามาชมนะพามาชม อย่างต้นนี้ ดูทรงแล้วเนี่ยผมน่าจะต้อง ถอดใจแล้วแหละเพราะว่าทุเรียนเม็ด ที่ผมเพาะไว้นะครับ มาปลูกไว้ข้างๆไว้เสริมขาแซงไปแล้วนะฮะแซงแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีการสลับยอดเปลี่ยนยอดยังไงเดี๋ยว พิจารณาดูอีกทีอย่างน้อยก็ได้ต้นนะครับได้ต้นของ ทุเรียนเม็ดนะครับที่เราเพาะขึ้นเองนะเพาะขึ้นเอง เนี่ยอันนี้ดูทางด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ กิ่งนี่คือแบบหลงเหลงมากเลยฮะเนี่ยทิ้งกิ่งหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม น่ากลัวนะครับน่ากลัว นะครับ มาจังหวะที่ฝนมันไม่ตกด้วยแหละมันก็เลยไม่มีเชื้อราเข้ามานะครับ เสียง เครื่องยนต์ค่อนข้างดังหน่อยนะครับพอดีมีรถเกี่ยวข้าวนะครับวิ่งผ่าน อยู่ฝั่งโน้นครับของสวนก็เลยเสียงดังหน่อย นะฮะอันนี้พามาดูกันนะครับว่า เราต้องสังเกตดูดีๆครับว่าทุเรียนเหลืองเนี่ย เป็นที่อะไรนะครับเช็คดินดีๆนะครับการให้น้ำนะครับอย่าให้จนฉ่ำจนแฉะจนเกินไปนะครับเช็คให้ดีนะครับแห้ง หมาดๆแล้วค่อยให้นะครับอันตรายนะครับแล้วอย่างนี้อย่าเพิ่งไปเสริมปุ๋ยเสริมยาอะไรเขานะครับปล่อยเขาไปก่อน นะครับดูทรงก่อนนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแนวไหนเนาะ โอเคนะครับเสียงเครื่องค่อนข้างดังงั้นผมขอตัวลาไปก่อน นะครับผมวันนี้พามาให้ชมกันนะครับวิธีการป้องกันก็คือตัดกิ่งออกให้หมดนะครับที่แห้งนะครับแล้วปล่อยให้ต้นกับฟื้นฟูนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ